ดร.อัครเดช ยุติธรรม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อม พลโทธีรฉัตรจินดาเงิน ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่าน ไพศิษฐ์ ผานภพ ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านสิทธิรักษ์ทิพย์อักษร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช 12 ท่าน และยังมีอีกหลายท่านนะครับที่แจ้งความประสงค์เพียงแต่ว่าวันนี้ติดภารกิจนะครับอีก 3 ท่านนะครับ วันนี้เรา มาแถลง จุดยืน เพื่อที่จะทำงาน ตามที่เราได้ ปราศัยหาเสียง กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เราได้แถลง นโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เราให้คำมั่น กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชว่า เราจะทำงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เรามีนโยบาย ที่ไปบอกกับพี่น้องทั้ง 23 อำเภอ พร้อมกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เราให้คำมั่นว่าเราเข้ามาในฐานะตัวแทนเพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้พวกเรามาอยู่ที่นี่ แล้วเราก็ยังตั้งใจ ที่จะทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนที่พี่น้องให้ความไว้วางใจ พวกผม4 คน เป็นคณะผู้บริหาร พวกน้องๆเพื่อนสมาชิกอีก 12 คนที่อยู่ที่นี่ตั้งใจที่จะมาทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชน แต่เนื่องจากการ บริหารงาน ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับการทำงานที่ มีอุปสรรค การทำงานที่ ขาดการ หารือขาดการไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันวันนี้เราถึงรวมตัว เพื่อที่จะ ทำจดหมายเปิดผนึกถึงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกน้ำวารินชินวงศ์นะครับว่าเรา ยังมุ่งมั่นยังพร้อม ที่จะทำงานร่วมกัน เราไม่มีปริปักษ์ต่อท่านนายกหรือทีมบริหาร แต่วันนี้เราทำหนังสือเพื่อที่จะบอกว่าพวกหลังจากผมได้รับแต่งตั้ง เป็นรองนายกเป็นผู้บริหารร่วมกับ ผู้บริหารอีกหลายท่านนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมที่กกต.รับรองการเลือกตั้งและแถลงนโยบายต่อสภาอบจ.กว่า 2 เดือนครับที่พวกผมทีมบริหารจะได้รับการจัดสรรแบ่งงานจากท่านนายก วันนี้ท่านจัดสรรมาให้แล้วนะครับใน 11 กองกับ 1 หน่วย นะครับ เรายัง ผู้บริหาร ผมได้รับความมอบหมายดูแล1กองท่าน สนั่นพิบูลได้รับดูแล1กอง และก็ท่านปรีชานาบุญได้รับการมอบหมายให้ดูแล1กองใน12กองนะครับได้คนละ1กอง ที่ปรึกษาเลขาไม่ได้เคยได้รับมอบหมายงานบริหารจากท่านนายก ในขณะเดียวกันนะครับก็ นอกจาก1กองแล้วนะครับที่เลวร้ายกว่านั้นนะครับ ได้มีการ แทรกแซงและก็ไม่ได้มอบทั้งกองนะครับมีข้อยกเว้นในแต่ละกองที่เราไม่สามารถทำงานได้ครับวันนี้จึงเป็นที่มาของการทำหนังสือเปิดผนึกถึงท่านนายก ผ่านไปยังสื่อมวลชนนะครับเพื่อที่จะส่งต่อไปทางท่านนายกว่าพวกเรายืนยันว่าเรายังพร้อมที่จะร่วมในการทำงานภายใต้กรอบการทำงานที่มีแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเพื่อที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนให้ผลงานเป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชนนะครับเลยนำเสนอท่านนายกเรื่องขอความสอบถามความชัดเจนในแนวทางการปฏิบัติหน้าที่และทวงถามความ การสนองนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ตามที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มอบความไว้วางใจ ในการเลือกตั้งองค์การสมาชิกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผ่านมา โดยสนับสนุน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนางสาววารินชินวงศ์ด้วยคะแนนท่วมท้น ภายใต้ทีมนครเข้มแข็ง พร้อมคณะผู้บริหารที่ได้ประกาศไว้ในวันหาเสียงเลือกตั้ง และนโยบายที่มุ่งมั่นที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยท่านได้แถลงต่อ นโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตามขั้นตอนแล้วนั้น วันนี้กับผมและคณะบริหารได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองนายกที่ปรึกษานายกและเลขานุการนายกมาเป็นเวลาประมาณ1ปี ปรากฏว่าการบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสาธารณะและสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยังขาดความชัดเจนในแนวทางการปฏิบัติขาดความกล้าหาญในการตัดสินใจ บริหารโดยกลุ่มบุคคลพวกพ้องเครือญาติ หรือผู้ที่ไม่มีอำนาจหน้าที่พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยปราศจากอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายรวมทั้งการบริหารจัดการบุคลากรและการมอบหมายกิจการงานแก่ฝ่ายบริหารก็คือรองนายกที่ปรึกษาและเลขานุการนายกยังไม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อบกพร่องดังกล่าวข้างต้นส่งผลให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชในแต่ละพื้นที่ซึ่งทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีและตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนจนต้องใช้ทรัพยากรทั้งในเรื่องของความส่วนตัวและในการแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งไม่ได้รับการสนับสนุน การดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพจากฝ่ายบริหารหรือทีม นครเข้มแข็ง ด้วยเหตุผลดังกล่าวเพื่อ ดำรงไว้ซึ่งผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชกับผม นายอัครเดชยุติธรรมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชพลโทธีรฉัตรจินดาเงินที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไพศิษฐ์ผานพบที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนายสิทธิรักษ์ทิปักษรเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชตามรายชื่อที่แนบมานี้จึงขอใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องและดำเนินการดังนี้ 1. ขอประกาศเจตจำนงร่วมกันในการถอนตัวจากการทำงานภายใต้ทีมนครเข้มแข็งและขอจัดตั้งกลุ่มใหม่ในการทำงานในนามกลุ่มนครพลังใหม่ เพื่อดำเนินงานตามภารกิจในหน้าที่โดยมีเป้าหมายเพื่อเร่งรัดการทำงานและตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ขอเรียกร้องให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้โปรดและชี้แจงถึงแนวทางการทำงานการปฏิบัติงานและกรอบเวลา ที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนนโยบายที่ได้แถลงไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในระยะเวลาที่เหลืออยู่ของการดำรงตำแหน่ง 3. ขอให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้โปรดพิจารณา มอบภารกิจและอำนาจหน้าที่ตามหลักธรรมาภิบาลที่ชัดเจนและเหมาะสมและคณะผู้บริหารทุกท่านรวมถึงกลุ่มนครพลังใหม่เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถต่อไป การประกาศเจตจำนงในครั้งนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นปรปักษ์ต่อฝ่ายบริหารแต่อย่างใดหากแต่มีความจำเป็นที่มิอาจนิ่งเฉยต่อความเดือดร้อนและความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่รอคอยการแก้ไขเพียงเพราะความ รอการตัดสินใจของกลุ่มบุคคล ใดบุคคลหนึ่งเพียงไม่กี่คน ซึ่งนับเป็นการถูกตำหนิจากพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงที่เลือกพวกเราเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทน จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและดำเนินการโดยด่วนที่สุดลงชื่อนายอัครเดชยุติธรรมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณครับ ยังสนับสนุนการทำงานของท่านนายกนะครับภายใต้ การมอบอำนาจที่เราสามารถทำงานในฐานะฝ่ายบริหารที่เราได้ไปหาเสียงนะครับและก็ไป ประกาศเจตจำนงกับพี่น้องนโยบายต่างๆที่เราร่วมกันขับเคลื่อนนะครับวันนี้เราจะเห็นว่า เราทำงานมาเกือบ1 ปีนะครับนโยบายขยะ นโยบายหลายๆนโยบายที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนผมในฐานะผู้บริหารและก็คณะบริหารหลายๆคนท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสสจทุกท่าน เดือดร้อนนะครับเพราะเราอยากจะทำงานตามที่พี่น้องประชาชนมุ่งหวังเราเข้ามาหลายคนทุกคนเป็นคนรุ่นใหม่มีความตั้งใจนะครับปัญหาขยะเป็นปัญหาของ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่วันนี้แนวทางการ ประชุมการหารือผมดูแลกองทรัพยากรธรรมชาติที่มีเรื่องขยะอยู่ในกองผม วันนี้ผมยังไม่รับการเชิญเพื่อไปหารือในฐานะฝ่ายบริหารเลยครับ ว่าจะแก้ไขปัญหาขยะยังไงและผมกล้าประกาศเลยว่าถ้ามอบปัญหาเรื่องขยะให้ผม ดูแลจัดการ มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจผมให้เวลาผมขอเวลาไม่เกิน5 เดือนถ้า จำไม่ได้ผมพร้อมลาออก จากรองนายกหรือทุกตำแหน่งทางการเมืองท่านผมรู้ว่าแนวทางวันนี้ นะครับเราต้องยอมรับความคิดเห็นและสะท้อนปัญหาขยะวันนี้และอีกหลายๆปัญหานะครับที่เป็นนโยบายนะครับที่เราหาเสียงไว้ หลายโครงการล่ม โดยเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับผมเลยเรียนกับพี่น้องและก็ทีมผู้บริหารและก็เพื่อนสมาชิกว่า วันนี้ เรา ไม่ได้รับการมอบอำนาจในการทำงานวันนี้ถามว่ามันไม่ง่ายหรอกครับที่พวกเราจะมารวมตัวแล้วก็จะประกาศในสิ่งที่เราประกาศไป แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการเงินทองชื่ออะไรแต่วันนี้เราต้องการงานที่เราเสนอตัวมาทำหน้าที่และเราสามารถลงไปทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของเราได้อย่างแท้จริงเท่านั้นครับ
ท่านคะท่านจะบอกกล่าวให้ประชาชนรับทราบ ด้วยหรือไม่ว่ากับการที่เราทำตรงนี้เนี่ย
ครับ
ประชาชนจะเข้าใจเราไหม
คือผมคิดว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องเราต้องทำความเข้าใจ สมาชิกสจทุกท่านต้องไปทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผมเชื่อว่ามีทั้งคนเชียร์และคนไม่เชียร์แต่วันนี้ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งโดยที่เรากินเงินเดือนอย่างเดียวเราไม่ได้รับมอบอำนาจหน้าที่มาทำงาน เรา สมาชิกอบจไม่สามารถสะท้อนความปัญหาในพื้นที่ได้ เราไม่สามารถเชื่อมต่อสจกับฝ่ายบริหารให้ทำงานแบบไร้รอยต่อได้ เราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนนครไปสู่เป้าหมายที่ทีมนครเข้มแข็งวางไว้ได้ อันวันนี้ทำไมเราถึงตั้งกลุ่มนครพลังใหม่ เพราะเราอยากที่จะทำงานนะครับอยากที่จะทำงานในสิ่งที่เราได้ไป ประกาศหรือเราได้แถลงนโยบายวันนี้ที่เราเรียกร้องเราก็อยากให้เรียกร้องเพื่อที่จะมาทำงานนะครับ ในหน้าที่วันนี้ถ้ามอบหมายผมแล้วภารกิจที่ผมรับมอบหมายล้มเหลวหรือ ไม่ประสบความสำเร็จหรือเสียหายนะครับผมพร้อมน้อมรับ แต่วันนี้พวกผมที่ปรึกษาเลขานะครับโดยเฉพาะฝ่ายบริหารผมเชื่อว่าหลายคนก็อึดอัดใจแต่วันนี้เพียงแต่เรามีเหตุผลทางการเมืองที่เรามาตรงนี้ไม่ได้นะครับแต่ เป้าหมายของเราก็คือเมื่อเราประกาศแล้วเราทำไม่ได้นะครับเราทำไม่ได้ตามที่เราไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนมันเลยมาถึงวันนี้นะครับอันวันนี้เราไม่ได้ มาเพื่อสร้างความแตกแยกแต่เรามาเพื่อให้เขาบอกกับเขาดังๆว่า วันนี้พวกเรายังยืนอยู่บนพื้นฐานที่เราบอกกับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชในวันนั้นว่าผมเข้ามาเพื่อทำงาน อันถ้าผมมาเป็นรองนายกแล้วเขาไม่มอบหมายงานให้ผมทำ ผมก็ต้องมาบอกกับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกับท่านพลโทธีรฉัตรท่านเป็นอดีตผอ.มณฑล41นะครับท่านสิทธิรักษ์ทิพย์อักษรเป็นวิศวกร นะครับหลายคนมีความรู้ความสามารถ ท่านอาจารย์ไพศิษฐ์เป็นอดีตผอ.โรงเรียนท่านวันนี้เรามีความรู้ความสามารถที่เราเสนอตัวมาทำงานในฐานะตัวแทนแต่วันนี้เราก็แค่มาบอกกับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าเกือบ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะรองนายกเนี่ยเราไปทำอะไรไม่ได้นอกจากเราได้รับมอบหมายจากท่านนายกอันโดยกรอบของกฎหมายรองนายกมีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่นายกมอบหมาย อันวันนี้นะครับผมก็เลยสื่อสารไปยังท่านนายกนะครับและก็ทีมท่านนายกนะครับที่ปรึกษาท่านนายกที่มีอยู่ว่าวันนี้พวกผมมาตรงนี้ประกาศดังๆแบบนี้ เราต้องการที่จะมาร่วมกันพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชตามเป้าหมายที่เราประกาศกับพี่น้อง ทุกเวทีปราศัยที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ ได้นะขอบคุณครับขอบคุณ